สวัสดีครับ มาดูทีเด็ดของวันนี้เลย เคคัลเลอร์ จะกับสีโทนที่แบบโคตรแสบดากเลยนะฮะ สวยแน่นอนกับแบบฉบับสไตล์2สี2แบบนะอันนี้เราดูฝั่งนี้ก่อนนะ ตามนี้เลยรถคันนี้ทำการแอ่นท้ายตัดทรงช่วงหน้ากับชุดสีบอดี้แต่งของร้านเคคัลเลอร์ทั้งคันนะครับบุคลิกรถท่อซ้ายนะคันนี้ แล้วทีนี้ เรื่องทรงอ่ะรู้กันอยู่แล้วที่ร้านทำโค้งหน้ากากทำตกแต่งบอดี้ทางที่ร้านทำมาเดี๋ยวให้มาดูหมุนนี่ดูอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้กับชุดสีที่ ประกอบเสร็จแล้วนะอันนี้คือส่งลูกค้าได้แล้ว ลูกค้าเตรียมตังรอเลย เดี๋ยวดูหมุนกันไปดู แผงคอ V แฮน RS เรียเทียวอยู่ตรงนี้ครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยครับมันเป็นโทนสีสลับกันเลย สองฝั่งนี้ก็คือดูเหมือนรถคนละคันกัน อาจจะดูมืดหน่อยนึงแสงหน่อยนึง ดู สนใจอยากทำแบบนี้ส่งมาได้ครับต่างจังหวัดนะฮะร้าน เคคัลเลอร์ นะครับ ทักมาได้เลยปรึกษาคุยได้เลยครับอยากได้แบบนี้ ตามที่เห็นนี่เลยครับเอาวนกลับมาทางนี้หน่อยครับสว่างสว่างหน่อยหน้ากากเป็นไง มีการเพ้นรูปเนี่ย โจ๊กเกอร์สไตล์โจ๊กเกอร์ของสี เอาโอเคครับ ก็ ฝากด้วยนะครับถ้าเจ้าของเห็นคงยิ้มหน้าดูแหละครับโอเคครับขอบคุณมากครับ